สวัสดีวันศุกร์นะคะยามเช้าที่เยอรมันนะคะ วันนี้แม่ก้อยมีเมนู ยำแหนมสดนะคะ จากช่อง Kin pai wan wan channel มาฝากนะคะ อตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ก็คือเข้างานเก้าโมงครึ่งวันนี้แม่เลย เดี๋ยวนะไฟ ทุลักทุเลนะคะ เพราะว่าแสนซนโปรดักชั่นเด็กหญิงแสงซนไม่อยู่ค่ะ <laughs> ไปโรงเรียนแม่ก้อยทำอยู่คนเดียว ค่ะ กินอะไรแซ่บๆก่อนไปทำงานนะคะ เพราะว่า วันนี้แม่เลิกงานดึกมาก เกือบทุ่มนึงไงก็เลยพามาชิมก่อน ขออะไรขอจัดอะไรที่มันแซ่บๆก่อนไปทำงานค่ะ เพราะว่าที่ทำงานก็ไม่มีอะไรแซ่บๆจะกินนะคะ อาหารฝรั่งนะคะอร่อยแต่ว่าคนไทยไม่สะใจค่ะ มาค่ะ ชิมกัน อืม อร่อยใช้ได้ แหนมโฮมเมดนะคะทำเอง อร่อย อร่อยใช้ได้ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย กินไป แซ่บ ยำแหนมใส่ขิงนะคะ มือใหม่นะคะ ก็ยังใหม่อยู่ดีแหละ ก็ยังไม่เก่ง ข้างหลังมันก็เป็นต้นขิงนะ ขิงไทย ใกล้จะตายแล้ว จะรอดไหมหน้าหนาวเนี่ย เด็ดใบขิงอ่อนมากิน แกล้มกับ อร่อย ยำแหนม นะ เด็ดใบอ่อนมากินกัน ปลูกมาได้สองปีแล้วค่ะขิง ต้องแยกนี่ละ เปลี่ยนกระถางเลยนะเนี่ยมันแตกหน่อมาเยอะมาก ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางเลยค่ะ นะ กินกับใบขิงสดๆหอมดี อืม เนี่ย ขิงอ่อน ใบขิงอ่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจัดเมนูเมืองเหนือมา ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ใส่ใบ ขิงอ่อน ล้ำขนาด เดี๋ยววันหลังจะยะมา สู่กินนะเจ้า ผักกระเหี่ยวเหี่ยว ไหนขอดิคอมเฮีย อ๋อหมอมีอะไรให้หนู Baby come I'm baby ใช่ไหมเฮีย นั่งก่อน Sit ขอเท้าหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งค่ะ Andere Seite. Danke schön, mein Schatz. อ่ะ Guten Appetit. ตัวเล็ก มาขอ มาขอกินอะไรด้วย ใช่ไหม มีสตรอเบอรี่มาด้วยวันนี้ Und? Komm her. มานี่ Komm her. Komm. Komm her. อืม Komm her. อืม ไปแล้ว อืมเม็ดมะม่วง วันก่อนแม่ไปซื้อหมู ที่ร้านรัสเซียมา ได้ หนังฟรีมาถุงเบ้อเร่อเลย เขาบอกแจกฟรีไม่ขาย ได้เป็นของแถมมา ก็เลยมาทำแหนม อืม อร่อยค่ะ เปรี้ยวกำลังดี เพราะว่า เปรี้ยวเกินไม่ชอบ ย้อนแสงนิดนึง <coughs> อืม ต้องถึงเวลาเตรียมตัวไปทำงานแล้ว เดี๋ยวก่อน วันนี้มีสตรอเบอรี่มาฝากด้วย หวานไหมไม่รู้ ลองชิมดู อืม สตรอเบอรี่หลงฤดู ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้หวานเจี๊ยบ เปรี้ยวๆหวานๆ อืม อิ่มแล้วค่ะ ถึงเวลาจะต้องไปทำงานแล้ว มีเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีที่ต้องเตรียมตัวนะคะ ไปทำงาน วันนี้ YouTube ช่องกินไปวันวัน Channel นะคะ แม่ก้อยกับเด็กหญิงแสนซนนะคะเด็กหญิงมีนาแสนซนนะคะ จากเยอรมนีขอบพระคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ เอ่อเข้ามาชมกันนะคะ <laughs> ไม่มีคนชมแม่ก็จะลงค่ะ ไม่มีคนดูแม่ก็จะลงค่ะ เนาะฝึกไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะ วันศุกร์วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ปลอดโควิดกันนะคะ ปลอดภัยจากโควิดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าคลิปหน้า แม่ก็จะพาไปกินเมนูอะไร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กับ เอ่อกด subscribe ให้กับช่องกินไปวันวัน Channel ของแม่ก้อยกระแสนสุนนะคะ มาให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ เราเป็นมือใหม่นะคะ จะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย